เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมเป็นดิจิตอลหมดเลยนะนี่อาจจะเห็นว่าแอร์เก่าอย่างนี้นะ เมื่อกี้เย็นฉ่ำเลยนะ เป็นแอร์ที่เย็นฉ่ำเลยคุณผู้ชม แล้วก็นี่ digital door lock นะครับ สแกนนิ้วมือกดรหัสได้สแกนได้นะครับ ตึ๊บเข้าไป ไอ fail สิครับ เพราะว่าไม่ใช่นิ้วเจ้าของบ้านนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวเพชรเกษม 68 หลังนี้อีกแล้ว เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบ วันนี้นะครับมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านเนาะซึ่งท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องบอกว่า friendly แล้วก็ enjoy มากๆนะครับ nice มากๆเลย เจอกันครั้งแรกก็โอ้โหยิ้มแย้มแล้วก็ชมช่างอย่างเดียวเลยนะครับคลิปนี้อาจจะต้องบอกว่ามีการคอมเมนต์เรื่องของช่างเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากเวลาเราเข้าไปทำงานบ้านลูกค้าแล้วเนี่ยจะเจอช่างซะส่วนใหญ่เนาะบางทีเนี่ยทีมงานวิศวกรโฟร์แมนเนี่ยนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยอาจจะเห็นหน้าน้อยกว่าช่างเนาะเพราะว่าช่างเนี่ยเป็นคนที่ขับเคลื่อนลงมือทำส่วนวิศวกรโฟร์แมนนะครับหรือโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยก็เป็นคนมาควบคุมงานดูแลงาน คอยวางแผนงานนะครับ ต้องเจอน้อยกว่าช่างแน่นอน เพราะว่าช่างเป็นคนทำงาน ดังนั้นเนี่ยท่านเจ้าของบ้านจะมีวิธีการปรับตัวคุยกับช่างยังไง วางแผนกับช่างยังไง และอยู่บ้านไปด้วย ต่อเติมไปด้วย renovate ไปด้วย มีวิธีการจัดการยังไง หลังนี้ไม่ได้ทำแค่หลังบ้านชั้นเดียวนะทำหลังบ้านถึง 3 ชั้น step ในการทำชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3เนี่ยมีวิธีการวางแผนยังไง และที่สำคัญก็คือบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมหน้าบ้านก็ไม่ได้เยอะนะครับ จอดรถคันหนึ่งก็เต็มแล้ว ช่างต้องวางของหน้าบ้านเนี่ยมีวิธีการสั่งของเข้ามายังไง แล้วก็เคลียร์หน้างานเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเอาทรายมา dump เอาหินมา dump เอาเหล็กมาวางนะครับ สุดท้ายแล้วเราจัดการยังไงเคลียร์ออกยังไง แล้วก็ขออนุญาตเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยขออนุญาตยังไงคุยกันยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาไปรับฟังจากปากท่านเจ้าของบ้านเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครหลาย ๆ คนที่กำลังจะ renovate บ้านนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์กำลังมาแรง ใครที่ซื้อบ้านเนี่ยก็จะไกลจากในเมืองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่บ้านเก่าของคุณเนี่ยอยู่ในทำเลที่ดี อยู่ในย่านที่คุณแบบรู้จักคุ้นเคยกับเพื่อนบ้าน มีเพื่อนคนนู้นคนนี้อยู่ในละแวกแล้ว ไม่อยากจะย้ายออก อยากจะอยู่ที่เดิม แต่อยากได้บ้านใหม่ ๆ นี่แหละครับคือคำตอบเลย ด้านใน renovate ออกมาเป็นห้องทำงาน Minimal สวยมากๆ ใช้งานได้จริง ไม่ต้องย้ายบ้านก็อยู่ที่เดิมได้ไปดูกันครับ ด้านหลังของผมคุณผู้ชมเป็นประตูที่จะเข้าไปสู่ระเบียง เดิมทีตรงนี้ตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยจะสุดแค่ผนังตรงนี้ เมื่อเปิดประตูออกไปเนี่ยจะเป็นระเบียงเปิดโล่งๆเลยนะครับ แต่ห้องนี้ไม่ได้เป็นระเบียงแล้ว เราต่อเติมเป็นห้องทำงานสไตล์ Minimal แล้วนะครับ แอบขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านคุณผู้ชมดูตรงนี้ได้เลย เริ่มจากตรงนี้นะ หนังสือเนี่ยเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนี่เยอะไหมยิ่งตู้นี้ยิ่งเยอะเลยนะครับ ยิ่งข้างล่างนี่หนังสือเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ขอ เกริ่นนิดนึงว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับมีลูกนะครับเป็นคุณหมอเป็นอาจารย์หมอด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหนังสือเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็เห็นแล้วก็ว้าวเหมือนกันใครอ่านหมดนี่ความรู้แน่นมากนะครับอ่ะหนังสือก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราไปดู smart home กันนะครับท่านเจ้าของบ้านเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมเป็นดิจิตอลหมดเลยนะนี่อาจจะเห็นว่าแอร์เก่าอย่างนี้นะเมื่อกี้เย็นฉ่ำเลยนะเป็นแอร์ที่เย็นฉ่ำเลยคุณผู้ชมแล้วก็นี่ digital door lock นะครับสแกนนิ้วมือกดรหัสได้สแกนได้นะครับตึ๊บเข้าไป ไอ fail สิครับเพราะว่าไม่ใช่นิ้วเจ้าของบ้านนะครับ <laughs> เดินเข้ามาตรงนี้โอเคเดินมาแล้วว้าว ครับเจอท่านเจ้าของบ้านแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไมค์หน่อยนะครับโอเคครับก่อนอื่นอยากจะให้ ผมขอเรียกว่าอาจารย์แล้วกันนะครับ
ครับผม
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่อเล่นก็ได้ครับ
<laughs> โอ้ชื่อจตุรพิษนะครับชื่อเล่นชื่อต่อ
ครับ
เกษียณตั้งนานละนี่67ละแล้วผมก็เป็น
อืม
ที่ปรึกษา ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
Information
ครับ
ครับผม
อ๋อ information วันนี้คุณผู้ชมจะได้มาเห็นนะครับว่า บ้านเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเดินเข้ามาตั้งแต่หน้าบ้านเลยอายุ27ปีแต่มีเทคโนโลยีนะครับในห้องนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็ต้นทุนไม่สูงด้วยเดี๋ยวให้ครับ
ใช่ครับตั้งแต่มีเมืองจีน ตั้งแต่มีเมืองจีนแล้วก็ตั้งแต่จีน
<chuckles>
ปรับตัวเรื่องเทคโนโลยีนี่ราคาของเทคโนโลยีถูกลงมากๆครับคือเนื่องจากบ้านไม่มีหนังสือแล้วเราก็เป็นคนรักหนังสือ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอสร้างบ้านปั๊บเนี่ย ก่อนที่จะขึ้นโครงบ้านเนี่ยเราจัดการเรื่องปลวก
ครับ อ๋อ
ต้องจัดการเรื่องเกี่ยวกับปลวกให้ครบวงจรก่อนเลยเพราะฉะนั้นอันนี้27ปีบ้านนี้
ครับ อืม ครับ
ไม่มีปลวก
อ๋อ27 ปีเลยไม่มีปลวกเลย
<laughs> ครับผม ครับผม
บอกเคล็ดลับได้ไหมครับว่า
ก็คือต้องวางระบบเกี่ยวกับปลวกตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อไอ้ฐานรากเลยคือต้องรู้ว่าเราต้องการบ้านที่
ปลวก อืม อืม ครับ อืม
มีหนังสือ
ครับ
แล้วก็เป็นบ้านที่เป็นไม้พื้นก็พื้นไม้
ครับ ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องปลวกต้องเป็นสิ่งซึ่งต้องไม่เกิดขึ้นเลยเป็นอันดับแรกเลย
อา สำคัญมากเลยนะครับผมเริ่มร้อนแล้วครับก็เลยจะขอท่านเจ้าของบ้านเปิดแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ ใช่ ยังเปิดอยู่
นี่คุณผู้ชมมาแล้วครับหยิบสมาร์ตโฟนขึ้นมาแล้วนี่ครับ
<laughs> อันนี้เร็วกว่า
เร็วกว่าตอนที่ผมมาตอนแรกนะครับท่านเจ้าของบ้านสั่งด้วยเสียงด้วย จะสั่งด้วยโทรศัพท์ก็ได้หรือจะเอาเสียงก็ได้นะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมนี่แอร์ท่านเจ้าของบ้านยังไม่ได้เปิดนะครับ
เปิดแล้วอันนี้นะเปิดแล้วครับแต่ว่าโหมดมันยังไม่นั่น
อันนี้เปิดยังครับ อ๋อเปิดแล้วแต่โหมดมันยังไม่นั่น
เนี่ย โหมดยังเป็นฟิก
ครับ
wind free ครับ
อ๋อครับ
ก็เอา wind free ทิ้ง
นี่มาแล้วครับ
แล้วก็ให้มันส่าย vertical
นี่ควบคุมด้วยโทรศัพท์นะครับ
นะฮะ
ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมดูได้เลยครับขออนุญาตนะครับ
มีแอร์ 5 ตัว
มีแอร์5ตัว
แอร์6ตัว
นี่ผมขออนุญาตอ่านเลยนะครับ
ครับ
แอร์ห้องน้ำตาล
อ่า
แอร์ห้องแม่แอร์ห้องพ่อ New M7 ทีวีน้ำตาลผมอ่านดูเลยผมจะรับล้วงในบ้านคุณผู้ชมนี่คือ Add All Device ทั้งหมดเลยผมขออนุญาตเลื่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ device เฉพาะซัมซุงนะครับ
แต่ว่าซัมซุงด้วย
นะ
จอพี่ใหญ่ด้วยนะฮะ
อันนี้ที่ออฟฟิศด้วย
โอ้เหรอครับ
เรารีโมทออฟฟิศมาที่นี่
โอ้โหคุณผู้ชม อันนี้คือเทคโนโลยีมากนะครับเป็น smart home เลยคุณผู้ชมขอบคุณครับเดี๋ยวผมอาจจะขอให้อาจารย์นะครับตอนนี้แอร์เย็นแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะฟังเรื่องเล่าของทาง บริษัทผมหน่อยที่เข้ามารับงานกับอาจารย์ตั้งแต่แรกเลยว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกผมแล้วก็
ครับ
เมื่อกี้แอบเห็นยังเปิดคลิป YouTube ในจอทีวีใหญ่ๆอยู่เลยตอนที่เดินเข้ามาไม่รู้ตากล้องจับภาพเห็นไหม <laughs> เห็นเนาะ โอเคครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมคือ เดิมเนี่ยระเบียงตัวนี้ไม่ได้ใช้เลย20กว่าปีใช่ไหมครับเพราะว่าเรา
ครับ
area ในบ้าน space ในบ้านเนี่ยเราพอแล้ว เรามีกันอยู่แค่4คนใช้งานในบ้านก็ใช้แค่นั้นแหละคุ้มแล้ว
ครับ ครับ
ครับนี่ปัญหาของผมคือนก
ครับ
นะที่จะมองลงไปข้างนอกถ้าเห็นอยู่แล้วล่ะมันก็คือทุ่ง
ครับ
แล้วเมื่อก่อนนี้มันจะมีทุ่งนาด้วย
ครับ
นะครับนกจะมีหลากหลายพันธุ์มาก
อืม
แล้วก็มันก็ทุกเช้าเลยก็คือมันก็จะบินมาแล้วก็มาเกาะมาทำรัง
ครับ มาอุจจาระ
มา อึใส่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ทั้งหมดนี่มันก็จะเป็นเต็มไปด้วยขี้นกหมดเลยนะที่ปัญหาของผมไม่ได้อยู่ที่ขี้นกปัญหาของผมก็คือเม็ดไทร
ครับ
เม็ดไอ้ต้นโพ
อืม ครับ
ที่มันมากับนกเนี่ย
ในอึนก
ไม่ใช่มันมาเกาะผนัง
เออ ครับ
ถ้ามองบ้านข้างๆจะเห็นสองต้นอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงละแล้วพอมันเกาะผนังปั๊บมันใช้ไปในผนัง
ครับ ครับ ครับ
แล้วผนังก็หลามซึม
อืม
น้ำเข้า
น้ำก็รั่วเข้าไปในบ้านเหมือนกัน
น้ำรั่วทีนี้เราไม่เคยออกมาข้างนอกเลยใช่ไหมครับเราก็ไม่เคยดูกว่าจะรู้มันก็ใหญ่แล้ว
ครับ อืม
พอกำจัดมันเนี่ย
ครับ
กำจัดยากมาก
ครับ
กำจัดไปมันก็มาอีกกำจัดไปมันก็มาอีก
ครับ
ในที่สุดก็คือวิธีการกำจัดที่ง่ายที่สุดก็คือ ทำเป็นห้องซะเลย
ทำเป็นห้องเลย
ทำเป็นห้องซะเลย
<chuckles> ใช้วิธีการที่ต้นทุนสูงพอสมควรเลยนะครับ
นะ
<chuckles>
แต่ได้ผลได้ผลถาวรนะทีนี้
ครับ
<coughs> พอทำห้องเนี่ย มันจะมีชั้นบนชั้น3
อืมครับ
ใช่ไหมครับ กับที่นี่ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นระเบียงยาวไปจนถึงสุดตรงนี้เลย
ครับ
นะตอนแรกก็คิดว่าจะกั้นเป็นระเบียงอย่างเดียว
ครับ
นี้ถ้ากั้นเป็นระเบียงอย่างเดียวเราก็ไม่ได้ใช้อีกใช่ไหมครับก็คือก็กั้นเป็นห้องแล้วก็ทำระเบียง
อืม ครับ
ข้างนอก
ครับ
ที่ในระเบียงเนี่ยดูไม้ระแนงของคุณโบ๊ท
ครับ
ใช่ไหมครับผมก็เห็นว่าไม้ระแนงอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะกันไม่ให้นกเข้ามาแล้วก็มาเกาะได้
อืมครับ
คือนอกจากจะได้แสงได้ลมเท่าเดิมแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ยังกันนกเกาะ
ครับ
ถ้าเป็นตะข่ายเล็กๆลวดตะข่ายเนี่ย
อะฮะ
มัน ลมเข้ายากลมเข้ายากกว่า
อ๋อเข้ายากใช่ไหมครับอืม
ครับผม ก็เหมือนกับมุ้งลวด
ครับ
พอปิดมุ้งลวดปุ๊บเราจะรู้เลยว่าล
ลมเข้าน้อยลง
มเข้าน้อยลง
ใช่ครับ
ฮะ ก็คือจะกั้นระแนง
อืม
ก็เสี่ยง ใช่ไหมครับเป็นความเสี่ยงแต่ว่าเมื่อเสี่ยงแล้วนี่ครบเดือนแล้ว
ครับ ครับ
นกไม่ได้มาเกาะ
ครับ
แต่มันก็ยังมาอยู่ในท้องทุ่ง
อ๋อมีท้องทุ่งแต่ว่าไม่เกาะบ้านเราแล้ว
อยู่ ไม่ได้เกาะไม่ได้เกาะ
ครับ
ที่บ้านครับผมทีนี้ทำไมต้องเป็นคุณโบ๊ทเนี่ย <coughs> คือหลายคนก็ทำระแนงทำฝ้าทำแบบนี้เยอะมากนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
ผมอยู่ในสายงาน information สายงานสารสนเทศ
ครับ
หน้าที่ของผมก็คือให้ information เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโน้ต
อืม
ทำในคลิปเนี่ยทั้งหมดที่ดูเลยทั้งหมดเลยผมรับว่าทั้งหมดเลยคือคุณโน้ตไม่ได้ขายของ
ครับ
แต่คุณโน้ตให้ information
อืม
ในทุกๆคลิปเลยจะมีความรู้จะมีข้อดีข้อเสียของสิ่งซึ่งคุณโน้ตได้ทำคือเป็นสิ่งที่ทำเองจริงไม่ใช่ทฤษฎีอย่างเดียวและ information นั้นเนี่ย
อืม
คนดูเนี่ยมีวิจารณญาณพอใช่ไหมครับที่จะตัดสินใจ
ครับ อืม
ว่า ใช่หรือไม่ใช่
ครับ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอันนี้
อืม
คือข้อแรกเลย
อื
<coughs> ข้อถัดมาก็คือว่า
ม
<coughs> ฟังเจ้าของบ้านแต่ละท่าน
ครับ
หนึ่งก็คืองานเสร็จเร็วกว่ากำหนด
ครับที่
<laughs> สอง
ครับ
ก็คือ อยู่ในมาตรฐานผมพูดอย่างนี้นะครับคือเรื่องราคาเนี่ยถ้าเราเอาราคาถูก
อะฮะ ครับ
ของมันก็อาจจะ
ถูกตาม
ถูกตามราคา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มองเรื่องการถูกการแพงแต่มองว่าโดยมาตรฐานของแสงทองที่พยายามจะบอกกับเราที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยแสงทองบอกอะไร
ครับ
แสงทองบอก standard คือหนึ่งสิ่งที่แสงทองทำเนี่ยประกอบด้วย
ครับ
standard อะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับอย่างเช่น เมทัลชีท
ครับ
ข้างบนจะประกอบด้วย standard ก็คือมีอะไรมีเสมีแป
อะฮะครับ
มี <coughs> เหล็กกล่องมีอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
ก็คือทุกๆคลิปก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันหมด
เหมือนกัน ใส่ละใส่สเปกเดิม
ใส่สเปคเดิมเป็น standard เลยว่าสเปคแบบนี้แล้วก็2
ครับ
standard เนี้ยมันต้อง มันต้องบอกต่อตารางเมตร
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับ
อืม
ใช้เหล็กกี่ท่อนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เพราะเราเป็นผู้บริโภค
ครับอาๆครับ
ใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่า ในหนึ่งงานเนี่ยต้องใช้เหล็กเท่าไหร่ใช้เสากี่ต้นอะไรต่ออะไรเนี่ยเราไม่รู้
ครับ อาจำนวนเท่าไร ใช่ครับ แต่
แต่ที่เราคำนวณได้เพราะว่าเราถอดเป็นตารางเมตรแสงทองให้มาก็คือเป็นตารางเมตร
อา เป็นจำนวนด้วยนะว่าถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเสาตั้งกี่ต้น
ครับ
ความหนาเหล็กรู้สึกว่าจะมีในสัญญาด้วยนะ
ใช่ใช่คือตรงนั้นก็คือใน1ตารางเมตรเราพูดก่อนตารางเมตรละเท่าไหร่ก่อนใช่ไหมตารางเมตรละเท่าไหร่และในตารางเมตรนี้เนี่ยสเปคมันคืออะไรที่เป็น standard
ครับ อืม แยกย่อยมาอีก ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือฟังแล้ว คำนวณตามได้
ครับ
สบายใจเพราะฉะนั้นเวลาส่ง quotation มา
ครับ
เราก็คำนวณได้ว่าบ้านเราเนี่ยกี่ตารางเมตรใช่ไหมอันนี้
ครับ
3.75 คูณกับ3.8
ครับ
อะไรอย่างเนี้ย
ครับอืม
แล้วก็
Project Survey Project Planner มีหลายตำแหน่งครับ
ใช่ครับผมก็คือเวลาโปรเจกต์เนี้ยมาเขาก็จะวัดแล้วเขาก็จะ
<laughs> ครับ บอกระยะ
บอกเราว่าความสูงความกว้างความยาว
ครับ
แล้วเราก็ พลอตออกมาเป็นตารางเมตรแล้วเราก็ดูได้ว่า
ครับ อืม
มันอยู่
ราคาที่เหมาะสมไหม
ในราคาที่อยู่ต่อตารางเมตรเนี
ครั่บ
ยเท่าไหร่
ครับ
และในต่อตารางเมตรราคาเท่านี้เนี่ย
ครับ
คุณภาพ
อืม
กับราคา
ครับ
มัน
สอดคล้องกันไหม
สอดคล้องกันที่สุดละ
ใช่ครับ
ครับผมก็เลยตัดสินใจว่า
ครับ
แสงทองการช่าง เวลาเส
ครับ
นอขาย
ครับ
ไม่ใช่เสนอขายด้วยวิธีการ โฆษณา
ครับ
ชวนเชื่อหรือว่าแจกแถม
ครับ
นะครับแต่เสนอขายด้วยการที่ บอก
ข้อมูลครับ
information บอกข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลที่ไม่บิดเบือน
ครับ
นะครับผมการันตีให้เลยเพราะว่าผมฟังคลิปหลายคลิปนะครับ
ครับ อยากจะสอบถามนิดนึงครับตอนที่เราเข้ามาทำการรื้อถอนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจำได้ไหมว่าช่างเขารื้อตรงไหนก่อนมีขั้นตอนทำจากล่างขึ้นบนลงล่างยังไง
ครับผม
ครับ
คือตอนก่อนหน้าที่จะรื้อถอนเนี่ย การเข้ามาของโฟร์แมนการเข้ามาของ
ครับ
project
ครับ
manager เนี่ย
ครับ
ก็คือ ตามสัญญาตรงตามสัญญา
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือเมื่อบอกว่าจะเข้ามาวันที่นี้เดือนนี้ก็เข้ามาจริง2หน3หนจนกระทั่งเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยปั๊บเนี่ย
ครับ
ว่าทำให้เราสามารถที่จะไปคุยกับเพื่อนบ้านได้
ครับ
ว่าเราจะมีของมาลง
อา
ในช่วงเวลานี้เพราะนั้นรถที่จอดอยู่หน้าบ้านซึ่งคนโบ๊ทก็คงจะถ่ายให้ดูแล้ว
ครับ ครับ
รถที่จอดอยู่หน้าบ้านเราก็ต้องขอความเห็นใจกับบ้านเราว่า
ครับ
ต้องไปจอดที
ที่ห่างไปอีกหน่อยห่นึ่ง
ห่างไปเพื่อรถเขาไม่จะได้ไม่เป็นอันตรายแต่เราก็สัญญาว่าเราจะ
ครับ
คุมการก่อสร้าง
ครับ
ให้แล้วเสร็จภายใน
ระยะเวลาเท่าไร
60วันใน 60วันซึ่ง60วันนี่ก็ไม่ได้มาจากคำมั่นสัญญาของผมแต่มาจากคำมั่นสัญญาของโฟร์แมนกับ project manager ที่เขาให้สัญญา
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมครับนั้นก็คือความแม่นยำนะ ซึ่งมันต้องมาจากการเป็นมืออาชีพ
ครับ
นะครับความแม่นยำเนี่ยมันทำให้ผมคุยกับเพื่อนบ้านได้แล้วก็
อืม
เพื่อนบ้านก็ ให้ความเชื่อถือ
ครับ
ว่าเราพูดคำไหนคำนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ พอของเข้ามาปุ๊บช่างก็บอกว่าเพื่อความเร็วของเขาเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาจะตั้งนั่งร้าน
ครับ
เขาจะรื้อก่อน
ครับ
รื้อข้างหลังบ้านทิ้งก่อน
รื้อ ครับรื้อหลังบ้านรื้อของเก่าออกก่อน
เคลียร์ก่อนเพื่อจะให้มันเกิดที่โล่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็จะตั้งนั่งร้านแล้วก็เขาขึ้นของจากทางข้างหลังบ้าน
ครับ อื
เนี่ยเพราะนั้นก็จะไม่ได้มีการเข้ามารบกวนในบ้านเลยเพราะเขารื้อออกแล้วก็ตั้งนั่งร้านแล้วก็ขนของมา
ม อืมครับ ครับ อืม ครับ
พอขนของมาเขาก็ทำชั้น3ก่อน
ครับ
ทำไล่จากข้างบนเพราะว่าถ้าทำชั้น2แล้วไปทำชั้น3 ก็ต้องมาล้างชั้น 2 อีกทีหรือว่าทำชั้นล่างเสร็จแล้วแล้วมาทำหลังคาทำอะไรๆมันก็ต้องล้างหลายรอบ
ครับ ใช่ครับ อาครับ ครับ ใช่ครับ
เขาก็บอกว่าเขาทำจากข้างบนพอทำข้างบนเสร็จเขาล้างพื้น
อืม
ปิดงานเลย
ครับ
จบเลยก็คือเขาจะไม่ขึ้น
ชั้นบนสุดชั้น 3ก็คือทำก่อนจบเลย
ใช่ชั้น 3 ใช่ใช่ครับ
พอจบเสร็จลงมาข้างล่างต่อ
จบเสร็จมาทำชั้น2 ทำชั้น2ก็คือก่ออิฐมวลเบาก่อผนังฉาบเรียบ
ครับ ต่อผนัง ครับ ครับ
เสร็จแล้วเหลือประตูกับเหลือพื้น
ครับ
มาทำพื้นครึ่งวัน
ครับ
<laughs> พื้นที่ทำแค่ครึ่งวัน
เสร็จเลย
เสร็จเลยเพราะเขาบอกว่ามืออาชีพ
ครับ
คือเป็นช่างคนละส่วนกันใช่ไหมครับช่างมืออาชีพแล้วก็มาทำประตู
คนละส่วนกันใช่ครับ
พอทำประตูเสร็จกรอบเสร็จปุ๊บก็คือตีละแนงเพราะมันต้องปิดได้ละตีระแนงเสร็จสายไฟจบ
ครับ ตีระแนง ครับ ครับ
ปุ๊บจบงาน
จบงานเลย
ก็คือจบชั้น 2ก็
แล้วก็ไปทำชั้น
ไม่ขึ้นชั้น 2ละ
หนึ่ง ครับ
ครับผมก็ไปทำชั้นล่างพนักงานพยม
ครับเสาเข็ม
พนักงาน <laughs> เสาเข็ม
อาครับ
มาขยมอยู่ครึ่งวัน
ครับ
เสาเข็มน่าจะ20ต้น
ครับ
ครับผม20ต้นก็ขยมกันครึ่งวัน
ครึ่งวันก็เสร็จเลย
ครึ่งวันแล้วก็ขนดินกันไปเลย
ครับ
<laughs> คือมาพร้อมเสาเข็มกับกระสอบ
อา ครับ
<laughs> ขากลับก็ เอาดินกลับไปด้วยแล้วก็จบงั้นพอจบปุ๊บก็
โอเค
เหล็กหลังคา
เหล็กโครงสร้าง
แล้วก็เหล็กผูกเหล็ก
ครับ ครับ
แล้วก็จะเทปูน
เทปูนครับ
ครับผมก็คือมันไปตาม
ตามสเต็ปตามขั้นตอน
step ตาม step
เมื่อกี้ครับ
เพราะฉะนั้นฝนตกอะไร
ครับ
พวกนี้ก็จะไม่มีอุปสรรคที่ทำให้ช่างหยุด
อา
เพราะว่าตรงนี้ก็คือพอจบปุ๊บฝนตก
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรละครับผม
ครับโอ้โฮขั้นตอนทุกอย่าง
ดีมากเลยครับผมว่าตาม
จำแม่นมากแล้วตอนที่เราเอาทรายไว้บริเวณหน้าบ้านเอาหินไว้บริเวณหน้าบ้านเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
ครับ
เอาเหล็กไว้บริเวณหน้าบ้านในส่วนที่ตอนระหว่างทำงานจนจบอะครับ มีการช่างเขามีการทำยังไงบ้างครับ
เออคือเวลาของมาเนี่ยมันจะไม่ได้มาพร้อมกันใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับช่างเขาจะ
ครับ ครับ
plan ไว้
ครับ
ก็โฟร์แมนก็จะเข้ามา
ครับ
ประมาณ 1 อาทิตย์เนี่ยเข้ามาประมาณสองหนสามหน
ครับ ครับ
ช่างก็จะบอกไปก่อน
ว่าจะใช้อะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงหลังคาเท่าที่ผมจำได้นะครับพอช่วงหลังคาก็คือ
ครับ ครับ
หลังคามากับรางน้ำ
ครับ
หลังคามากับรางน้ำฝนนะ
อืมก็เป็น step เป็น step
มาก็จะมาพร้อมกับ step ครับผมเพราะฉะนั้นพอเสาเข็มมาเหล็กเส้นมา
เป็น step ไปโอเค อ่า
อ่า
พื้นด้วยว่าพื้นที่หน้างานที่จำกัดเนี่ยเราก็มีการวางแผนไม่ได้เอาแบบว่าเข้ามาทีเดียวแล้วก็
ใช่ใช่ ไม่ ครับไม่ใช่เอามากองทิ้งไว้ก่อนเพราะฉะนั้นพอมาปุ๊บเหล็กเส้นมาอ่ะหลังคาแล้วกันจะได้เห็นชัดๆว่าหลังคาทำชั้นนี้
ครับผม ครับ ใช่ครับ
กับชั้นล่าง
ใช่ครับ
พอหลังคามาปั๊บเขาก็ วัดมาแล้วใช่ไหมครับก็มาเอาหลังคามาลงแล้วก็
อ่าฮะ ครับ
ย้ำแล้วก็เสร็จ
ครับเสร็จเลย
ครึ่งวัน
ครับผม
ครับผม
แล้วทั้งหมดทั้งมวลเลยครับตอนที่ช่างเขาวางของเนี่ยเขาก็ล้างพื้นล้างอะไรสะอาดหมดเนาะบริเวณหน้าบ้าน
ก็ เนี่ยนะจบเลยมองคุณโบ๊ทมา
ครับ
คุณโบ๊ทชี้ไม่ถูกแล้วว่าเพราะว่าเคยวางของไว้ตรงไหน
<chuckles> ว่าแต่ก่อนเคยวาง ใช่ครับ
ครับผมรวมทั้งในบ้านด้วยใช่ไหมข้างหน้าบ้านเนี่ย
ครับ สะอาดสะอ้านมาก
ก็มองไม่ออกว่า
ครับสุดท้ายแล้วจบงานตรงเวลาไหมครับ
จบงานตรงจบงานก่อนคือบอกว่าจะเข้าเดือนตุลา
ครับ
แล้วก็จะเสร็จเดือนมีนา
ครับ
ปรากฏว่าเข้า 22 กันยา
โอ้จำแม่นมาก
เข้า 22 กันยาคือ มี โฟร์แมนเอาช่างมาดูสองหน
เข้าก่อนสัญญา ครับ
แล้วก็ช่างเขาก็จะ
อืม
คุยที่หน้างาน
มีการบีบงานกัน
บีฟงานกันอย่างเงี้ยครับก็
ครับบีบงานกัน
22 กันยาก็เข้าละ
เสร็จเมื่อไหร่ครับ
เสร็จประมาณ 22 ตุลาเนี่ย ตุลา ประมาณ 22 ถึง 25 ตุลาเสร็จหลังวันปิยะ
อ๋อครับ
ก็คือเสร็จตุลา
ครับ
นะเสร็จตุลาก่
เร็วมาก
อนสิ้นตุลา
ครับ
ครับ
แสดงว่าเดือนเดียวเอง
เดือนเดียว
ครับโอ้เร็วมาก
เดือนเดียวนี่คือรอของด้วย
ครับ
นะฮะ
โอเคครับ
ถ้าไม่ได้รอของก็อาจจะ
เร็วกว่านั้น
เร็วเร็วกว่านั้นผมขอชมนิดนึง
ครับ
คือ เวลาติดต่อเนี่ยมันจะมีไลน์ตั้งแต่ก่อนทำสัญญาละ
ครับ ครับ
มีไลน์แล้วก็แอดมินเนี่ยจะเป็นคน add ไลน์มาแล้วก็ add คนนั้นคนนี้เข้ามาอยู่ข้างใน
อ่าผู้ประสานงาน
ผู้ประสานงานทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ตอบเร็วมาก
อืม
4 ทุ่มก็ตอบ
มีมาตอบแล้ว4 ทุ่ม
4 ทุ่มก็ read
โอ้โหเอาแล้ว
4 ทุ่มก็ตอบ3 ทุ่มก็ตอบนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
plan นัดก็จะนัดล่วงหน้า บอกว่าวันนี้จะมี
ครับ
โฟร์แมนเข้ามานะคะในนี้
ครับ
คุณตอง project manager
ครับ
จะเข้ามานะคะ แล้วก็อะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยคือ พอมีปัญหา ก็จะ
ครับ
เข้าไปในไลน์บอกไปในไลน์แล้วก็ แก้ปัญหาหรือว่า feedback เร็วมาก
มี feedback ตลอด ครับ
feedback เร็วมากครับผมชื่นชมคน
<chuckles>
คือทำงานเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดที่มันลงตัวได้เร็วเนี่ยเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละจุด
ครับ ครับมี
ฟังก์ชั
ครับ
นที่ประสานกันดี
ครับ
ซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่าบริษัทในระดับ อย่างเนี้ย ทำได้เท่าๆกับบริษัทเหมือนช.การช่างเหมือนอีตันไทยเลยนะ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ <chuckles>
คือ CPM ต่างๆเนี่ย
ขอบคุณครับ
มันจะต้อง
มันต้องสอดคล้องกัน
สอดคล้องกันหมดเลยไม่มีใครไปรอใครอย่างเนี้ยครับ
ประสานงานกันใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง เกินที่คาด
ครับ
แล้วก็ดีใจที่ตัดสินใจเลือกส.
ครับ
แสงทอง
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
มาตั้งแต่ต้นเลยครับผม
ขอให้แนะนำห้องนี้ก่อนจบคลิปนิดนึงฮะว่าเป็น smart home เนี่ยสั่งงานด้วยเสียงอ่ะคุณผู้ชม ถ้าตอบว่ามีอะไรเล่นบ้างครับเมื่อกี้ผมเห็น
<laughs> โอเค Google ปิดไฟเพดาน2เห็นไหม
ปิดเห็นนะ
ไฟ2
ดวงที่สองดวงที่สอง
โอเค Google ปิดไฟเพดาน3
สาม
โอเค Google นี่มีหมดแล้วเปิดไฟเพดาน5
มีเปิดไฟเพดาน5ด้วย คุณผู้ชมนี่ไฟเพดาน5นะครับ
อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเซตเวลาไว้ด้วย
อ๋อครับ
ก็คือมีเวลา
ก็จะมีตั้งเวลาไว้ด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านถ้าเสียงผมเขาจะฟังไหมครับ
ฟังลองบอก
นี่มาแล้วมาแล้วไฟเพดาน 5 มาแล้ว
ว่าเพดาน 5
บอกแล้วว่า Google เนี่ยบางทีอ่ะเขาก็เหมือนเรานี่แหละบางทียังไม่อยากลุกไปเปิด นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอให้อาจารย์ช่วยเปิดไฟทั้งหมดเลยได้ไหมครับ
เขาเรียกเปิดไฟเพดานอย่างเดียว
โอเค Google เปิดไฟเพดาน นี่ตรงจังหวะพอดี <laughs> สนุกมากเลยครับอาจารย์วันนี้ได้มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ก่อนจะจบคลิปครับอาจารย์อยากให้อาจารย์มายืนข้างหลังแอร์หน่อย ก่อนที่เราจะจบคลิปคุณผู้ชมเมื่อเราคุยกันเสร็จแล้วนะครับเราจะไม่เปิดแอร์ทิ้งไว้เราจะช่วยโลกประหยัดไฟนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยสั่งปิดแอร์ด้วยเสียงหน่อยครับ
โอเค Google ปิดแอร์ห้องพ่อ
นี่คือแอร์ห้องพ่อคุณผู้ชม
นี่ห้องผม
นี่ดับแล้วครับผม สุดยอดเลยครับอาจารย์ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่พาผมมาคือมาเยี่ยมชมแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปด้วยได้มาได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วย นะครับแล้วก็บ้านอาจารย์ถ้ามีปัญหาอะไรน้ำรั่วนะครับหรือ defect ตรงไหน error ตรงไหนก็แจ้งกับทางบริษัทได้เลยครับ
ครับผมครับ
แจ้งที่แจ้งซ่อมหลังการขาย ST Care
ครับ
อยู่ใน LINE แอดนะครับอาจารย์
ใช่ใช่
กดปุ่มล่างได้เลยนะครับจะมีทีมงานคอยให้บริการแบบหลังการขายอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับอาจารย์
เนี่ย
อ๋ออยู่ในกลุ่ม LINE ด้วยนะครับ
คือจะ ไลน์ก็จะตอบจะนั่นมาเร็วมากเนี่ย
ตอบไวมากนะครับ
เนี่ย
โอเค
เนี่ย
มีแจ้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับนี่ไงครับ
หากพบปัญหาดำเนินการจบแล้วสามารถแจ้งได้ที่ลิงก์หลังการขายได้ทันทีโอ้โหมีระบอกรายละเอียดหมดเลย
ใช่ใช่คือแอดมินจะ ดีมากนะแล้วก็ตาม
ตาม process
step ตาม process เลยคือแต่ละฟังก์ชันของสอแสงทองเนี่ย
ครับ มี detail
functional คือ ทำงานกันจริงจังทำงานกันจริงจังทุกจุด
พอจบเสร็จคุณลูกค้าชำระเงินงวดสุดท้ายเราก็จะส่งบอกว่าถ้ามีปัญหาหลังการขายก็แจ้งซ่อมได้อะไรได้ก็ครบหมดเลยนะครับ
อืม ใช่ครับผม
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่
ครับ ครับ
พามาแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้านะครับถ้ายังไง มีปัญหาอะไรผมจะให้ ทีมงานช่วยมาดูแลให้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับขอบคุณคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับผม คือเห็นไม่ต้องถามไม่ต้องอวยพรให้อนาคตรุ่งเพราะว่าเห็นพัฒนาการของคุณโบ๊ทพัฒนาการของบริษัทผมรู้ว่ารุ่งเรืองอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์เร็วๆสมความปรารถนา
<laughs> ขอบคุณครับ